เฮ้ยพูดมัวๆไม่ใช่พูดหมาหมา
อ๋อ คุณคิมที่เป็นนักเทควันโดที่เคยล้มพี่พาทีเมื่อหลายเดือนก่อนใช่ไหมครับ
โอ้ยเขารู้กันตั้งนานแล้ว
พี่
เฮ้ย
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวใจเย็นๆคิมโอ้ยทำไมแรงเยอะจังวะ
ภาคี
เออรู้แล้วแต่ว่าจะไปทำอะไรพี่ภาคีอะ อ๋อทางนู้นรีบๆไปเลยไปไปไป
เอาแล้วปล่อยคิมไปทำไมเล่า
ปาคีที่เขาบอกเนี่ยไม่ได้หมายถึงพี่พาทีแต่เขาจะไปเข้าซ่วม
แล้วก็ไม่บอก
เขาบอกแล้วแต่เราฟังไม่รู้เรื่องเองอะ
ดีนะที่ไปทัน
ไอ้รัง คิดถึงเลยขอกอดทีดิมา
เฮ้ยเฮ้ยจะ ไม่มีทางหรอกพี่พาทีต่อไปนี้พี่พาทีจะมารังแกหลังไม่ได้แล้วเพราะหลังมีลูกพี่คนใหม่แล้ว
โอ้โหแหมใครเหรอวะ
พี่คิมช่วยหลังด้วยลูกพี่
มีอะไรอีก
นี่
ภาคี
ไอ้คิม
แม่อยู่ไซ
อ้าวมาหาเมย์เหรอนู่นอยู่ร้านซักรีด
ขอบใจ
เอ้
เอ้าเฮ้ย ไม่บอกให้ง่ายๆอย่างเงี้ย อุตส่าห์ลุ้นให้สู้กันแทบตาย เฮ้ย โอ้ยหลอกไม่สำเร็จ
โทษนะครับเออร้านซักรีดคืออะไรครับ
อ๋อ ร้านซักรีดแปลว่าไม่บอกหรอก
ปาคี我想就让记住吧，皮卡丘。
พูดอะไรวะไม่รู้เรื่องเลย
คิมก็บอกว่าพี่พาทีดูแลพี่เมย์ไม่ดีเดี๋ยวเขาจะพาพี่เมย์กลับไปเกาหลีด้วย
ใช่ เออแล้วคิมยังบอกอีกว่าพี่พาทีนะถ้าไม่ยอมให้เจอพี่เมย์วันนี้นะได้เจอดีกันแน่
ใช่ ก็บอกไปแล้วไงเราว่าอยู่ร้านซักรีด
เห็นไหมล่ะคิมซักรีดอีกแล้วร้านซักรีดแต่ว่าไม่บอกหรอก
อยู่ร้านซักรีดเว้ย
นั่นไงไม่บอกหรอกโว้ย
สู้กันสู้อะไรไม่ต้องสู้อะไรแล้วจะบ้าเหรอ อะไรอีกอะ
อ๋อ คิมบอกว่าพี่พาทีอ่ะขี้แพ้ใช่ แล้วคิมยังบอกอีกว่าพี่พาทีไอ้ขี้ขลาดไอ้ขี้กลัวไอ้ตัวดำใช่
พูดอย่างนี้ยอมไม่ได้เลยเว้ย พาทีวันนี้ไม่เหมือนวันนั้นนะมาสู้กัน
อ๋อคิมก็จะบอกอีกว่าถ้าวันนี้สู้กันพี่พาทีแพ้ต้องยอมให้คิมเจอพี่เมย์และที่สำคัญต้องไม่เก็บค่าเช่าไอ้หลังที่ค้างไว้ด้วย
เออจะเอาไงก็เอามาสู้กัน
อ้าพี่พาทีรับปากแล้วนะ ให้เวลาพี่พาทีนะไปเตรียมตัวแพ้หนึ่งวันแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาสู้กันใหม่ ไปคิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนเนี่ยฮะ
ร้านซักรีด
เฮ้ยจะไปทำไม
อุ้ยพื้นนั้น ร้านซักรีดแปลว่าอะไร
ไม่บอกหรอกเว้ย
เออใช่ไหม
ใช่
ไป
มาคิดคิดดูอะ เราให้พี่พาทีสู้กับคิมแบบเนี้ยมันจะดีเหรอ
มันจะไม่ดียังไงอะ สนุกดีออกแถมพวกเรายังได้ผลประโยชน์จากการที่คิมชนะพี่พาทีด้วย
พวกเราเหรอ แกคนเดียวในสิ่งที่ได้ผลประโยชน์
อืมเพื่อนนัด ฉันติดหนี้แกอยู่พันหนึ่งใช่ไหมถ้าเกิดว่าฉันเอาเงินตรงนี้ไปจ่ายค่าห้องซับหมดเนี่ยฉันจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้แก นี่ฉันทำทุกอย่างก็เพื่อแกเลยนะเพื่อนนัด
อืมขอบใจนะเพื่อนหลังที่ทำเพื่อฉันเนี่ย
เป็นไรเป็นไร
แต่ถ้าคิมชนะพี่พาทีอ่ะคิมจะพาพี่เมย์ไปจากพวกเราไปเกาหลี
ไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องนั้นนะฉันคิดไว้แล้วมีแผนเดี๋ยวดู คิม
ใช่
จำที่สอนได้ไหม
ใช่
ถ้าเจอหน้าพี่เมย์ต้องพูดว่าอะไร
ผมเหม็นหน้าคุณ
เฮ้ยพูดอย่างนั้นได้ยังไงอะ
ผมเหม็นหน้าคุณ แปลว่า I love you very much
<laughs> เป็นยังไงล่ะถ้าเจอคำนี้เข้าไปอ่ะพี่เมย์ไม่มีทางไปเกาหลีด้วยแน่นอน ขอบใจที่ชม
อ่ะ กินเข้าไป รับประทานนะคะ
แม่อยู่สาย
หืม โอ้จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ห้ามพี่ไม่ให้บอกนะคะแต่ว่า บอกให้นิดนึงก็ได้ค่ะตอนนี้คุณเมย์ไม่ได้อยู่ที่ร้านซักรีดแล้วค่ะ
ร้านซักรีด
ร้านซักรีดทำไมเหรอคะ
อ๋อไม่มีอะไรนะมาลีอ๋ออ๋อคิม sit down sit down เออคือตอนนี้พี่พาทีเขาจับตัวพี่เมย์ไปซ่อนไงเขาก็เลยต้องบอกว่าร้านซักรีดคือไม่บอกไง
โมโห ต่อยพี่ พาขี้เลย
เออ เออนี่ถ้าคุณเมย์เขาไม่ชอบคุณน่ะ แล้วทำไมอ่ะคุณน่ะ ไม่ลองหันมามองคนรอบๆข้างดูบ้างล่ะคะ เออ ไม่ใช่ทางนั้นทางนี้ ดูนะคะ ดึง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 อ้า อืม
น้ำมาลีครับ พรุ่งนี้คิมกับพี่พาทีเขาจะต่อสู้กันครับ
เออน้ามาลี สนใจจะแทงข้างไหนแทงกับหลังได้เลย
ฮะ ถามพี่อย่างนี้เลยเหรอคะ นี่รู้รู้อยู่นะคะว่าการพนันน่ะมันเป็นสิ่งไม่ดี พี่เล่นค่ะน้องขิมสุดตัว
เออ โอ๊ย ไปแทงข้างคิมทำไมเล่าดูสิเนี่ยคิมอ่ะผอมบางร่างเล็กขนาดนี้จะไปสู้พี่พาทีได้เหรอพี่พาทีอ่ะตัวใหญ่จะตายไปนี่จะบอกให้คิมอ่ะเขายังเป็นโรคยอดนิยมของพระเอกเกาหลีอีกเคยดูซีรีส์เกาหลีหรือเปล่าอ่ะตอนจบนะพระเอกเกาหลีต้องเป็นมะเร็งสมองตายทุกราย
โอ้โห น่าสงสารจังเลยว่ารูปหล่อ
เห็นปะล่ะแล้วตกลงนะมาลีจะแทงข้างไหน
เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ แทงข้างคุณพาทีห้าร้อย
โอ้โหโอเค
นี่นี่เดี๋ยวแต่ว่าเป็นความลับนะคะเดี๋ยวนาเนี่ยจะแบบว่าทำเป็นเชียร์ข้างของคิมเนี่ยอย่างออกนอกหน้าเลยนะคะโอเคไหมสุดๆไปเลย
ทำไม อ่า
ไอ้คิมไอ้คิมสู้ๆนะคะคิมเจอเจอคิมเจอตาย
ใช่สู้ๆ
เจอเจอ